ครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าลายมือนะครับกากบาทที่ดีที่สุดนะครับหรือเฮงที่สุดในลายมือนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งลักษณะกากบาทนะครับที่เฮงที่สุดหรือดีที่สุดในลายมือจะมีสองจุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นกากบาท กลางฝ่ามือนะครับ กากบาทกลางฝ่ามือนะครับ จะเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์แม่นยำนะครับ มีสัมผัสที่หก มีพระเกศคุ้มครองนะครับ เทพรักษาเทวดาคุ้มครอง หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมนะครับ หรือเป็นลักษณะของคนนะครับที่ชอบเก็บสะสมพระเครื่องเหรียญกระสาบนะครับ จุดที่สองนะครับกากบาทนะครับที่อยู่ ใต้นิ้วชี้นะครับ กากบาทลักษณะนี้เขาเรียกว่ากากบาทเนินพฤหัสนะครับ ลักษณะนี้นะครับจะเป็นบุคคลที่ได้คู่ครอง ที่ดีนะครับ แล้วก็ร่ำรวยนะครับ โชคดีเรื่องของความรักนะครับ สามารถควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาได้ดีนะครับ หรือลูกน้องได้ดีนะครับ สามารถชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ หรือ คู่ครองอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ลักษณะกากบาทนะครับ แบบนี้นะครับสองแบบนี้นะครับสองจุดก็ถือว่าเฮงที่สุดในลายมือ ทีนี้มาดูก่อนที่จะพยากรณ์นะครับ มาดูลักษณะนะครับ ในส่วนของลายมือของเรานี่แหละนะครับ ก็จะประกอบด้วยสามเส้นหลักนะครับ จริงๆแล้วเขาบอกว่าเส้นนะครับที่ดี เส้นหลักจะต้องดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิต เส้นสมองหรือเส้นใจ เส้นชีวิตนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยลากผ่านลงมา เส้นชีวิตที่ดีนะครับ เขาบอกว่าเส้นจะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะ ไม่เป็นโซ่นะครับ ก็จะถือว่าเป็นเส้นที่ดีนะครับ ชีวิตราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรค ทีนี้บางคนก็อยากจะรู้ว่าเส้นชีวิต ที่ไม่ดีในเป็นยังไงนะครับ เส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับ เขาบอกว่า เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะครับ สักสามตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกก็จะเป็นเส้นชีวิตที่มีลักษณะเส้นตัดขวาง ตัดขวางแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเกี่ยวกับอุปสรรคนะครับ ของชีวิตเรานี่แหละ ทีนี้ดูยังไงว่าช่วงไหนปีไหนนะครับ ที่จะไม่ดีหรือดีนะครับ ลักษณะ นะครับ เส้นนะครับที่ จุดเริ่มต้นนะครับ จนถึงสิ้นสุดในเจ็ดสิบครึ่งหนึ่งก็คือสามสิบห้า ทีนี้ก็มาดูว่าเส้นเส้นตัดที่เกิดขึ้นเนี่ยเส้นอุปสรรคในช่วงไหน เราสามารถที่จะไล่ได้นะครับ ว่าสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับเราในช่วงไหนนะครับ จุดที่สองก็คือเป็นลักษณะนะครับ เส้นชีวิตที่เป็นเกาะ นะครับ เกาะที่เกิดขึ้นในส่วนของเส้นชีวิตนี่หมายถึงอะไรนะครับ ก็จะหมายถึงลักษณะบุคคลผู้นั้นนะครับ ก็จะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไต โรคนิ่ว โรคอะไรต่างๆนี่แหละ หรือเอาง่ายๆนะครับ ตัดตอนเลยนะครับ โรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องเนี่ยไม่ดีนะครับ ใครมีเส้นชีวิตแล้วก็มีมีเกาะเกิดขึ้นในเส้นชีวิตนะครับ สามนะครับ บุคคลที่มีลักษณะนะครับ เส้นขาดนะครับ เส้นชีวิตขาด เป็นลักษณะของเส้นที่วิ่งมานี่แหละนะครับ แล้วก็ขาด ก็คือไม่ต่อกันเอาง่ายๆนะครับ เส้นนี้ ตามตำราเขาจะบอกว่าเป็นลักษณะบุคคลนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับ แต่ว่าถ้าเส้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เส้นแบบนี้นะครับ ใครมีเส้นแบบนี้ที่อยู่ใกล้ๆกับเส้นขาด อันนี้เส้นช่วยเหลือนะครับ หรือเส้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง ก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบานี่แหละนะครับ หลังจากที่เรา คิดว่าชีวิตจะไม่รอดนะครับ หรืออุบัติเหตุหนักเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ก็รอดนะครับ เพราะว่ามีเส้นนี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือเส้นขาด หรือส่วนมากที่เคยเห็นนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่เหลื่อมๆ ก็คือเส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็หายไปเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นหนึ่งเหลื่อมๆ อันนี้ก็คือเป็นเส้น เส้นชีวิตที่เหลื่อมๆนี่แหละนะครับ เส้นขาดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ จุดที่สอง เส้นที่สองก็คือเส้นสมองนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านมา เส้นสมองถ้าจะให้ดีเหมือนกันนะครับ จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ต่างๆ ถ้ามีก็จะเกี่ยวกับระบบ <coughs> ขอโทษนะครับ เกี่ยวกับปัญหาสมองได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะมีเส้นสมองที่อยู่ห่าง ก็คือไม่ได้ต่อ ไม่ได้อยู่จุดเดียวกันกับเส้นชีวิต อยู่ห่างลักษณะนี้ อันนี้ก็คือเป็นบุคคลที่ดื้อรั้นเนี่ยแหละนะครับ พ่อแม่บอกหรือไม่ค่อยเชื่อฟัง หรืออีกในในยะหนึ่งถ้าพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์ เขาจะเชื่อมั่นตัวเองเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่สองก็คือเส้นสมอง ส่วนเส้นที่สามนะครับ อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ปลายเส้นใจที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสลักษณะนี้นะครับ ชัดลึกคมนะครับ ลักษณะนี้ ก็ส่วนมากก็จะเป็นผู้นำคนนะครับ ใครมีเส้นใจที่ยาวไปถึงเนินพฤหัสนะครับ เนินพฤหัสว่าด้วยเรื่องของอำนาจ ว่าด้วยเรื่องของวาสนา ว่าด้วยเรื่องของบารมีนะครับ หรือเป็นเนินแห่งคุณธรรมเนี่ยแหละ เนินพฤหัสนะครับ อันนี้ก็จะมีสามเส้นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจ ทีนี้เจาะทีละเส้นเลยนะครับ จุดแรกนะครับ กากบาทที่เกิดขึ้นกลางฝ่ามือนะครับ หรือใต้นิ้วกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะ กลางฝ่ามือ อยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจ ลักษณะนี้นะครับ เขาบอกว่า ข้อที่หนึ่งนะครับ จะเป็นบุคคลที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์แม่นยำนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ขนลุกขนพองหรือ รู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อะไรประมาณนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่ามีลางสังหรณ์ ข้อที่สองนะครับ มีสัมผัสที่หกนะครับ มีสัมผัสที่หกก็คือยกตัวอย่างนะครับ ฝันแม่นนะครับ ฝันแม่นอาจจะฝันว่าอาจจะฝันซ้ำๆกันว่าเราเคย ไปไปสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็วันต่อมาเราก็ได้ไปอะไรประมาณนี้แหละเขาเรียกว่ามีสัมผัสที่หกนะครับ ข้อที่สามนะครับ มีพระเกียรติคุ้มครอง เพราะว่าลักษณะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็คือเป็นคนที่นะครับมีบุญบารมีมาตั้งแต่ชาติปางก่อนละลงมาเกิดนะครับ เพื่อที่จะลองความลำบากนะครับ อยู่บนโลกมนุษย์ แต่ว่าพวกที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ก็คือเป็นคนที่ลำบากตั้งแต่เด็กนั่นแหละนะครับ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ขึ้นเนี่ยถึงจะเริ่ม ดีมีฐานะนะครับ ถึงจะเริ่มดีขึ้นเอาง่ายๆนะครับ ต้องลำบากก่อนที่จะสบาย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพระเกศคุ้มครองเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง ข้อที่สี่นะครับ เป็นลักษณะลายมือของคนที่จะมีชื่อเสียง ในวงสังคมครูหมออาจารย์อย่างเงี้ยแหละ คนที่มีแบบ มีเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงเอาง่ายๆนะครับ คนรู้จักเยอะนะครับ ข้อที่ห้า นะครับ ชอบเก็บสะสมพระเครื่องหรือเหรียญกษาปณ์นะครับ ลักษณะนี้ หรือธนบัตรนะครับ เอาง่ายๆ เป็นคนชอบสะสมนะครับ จุดที่สองทีนี้ กากบาทนะครับ เนินพฤหัสหรือใต้นิ้วชี้ ลักษณะนี้ก็จะเป็นบุคคลที่ได้คู่ครองที่ดีนะครับ แล้วก็ร่ำรวยนะครับ ข้อที่สองเขาเรียกว่าโชค มีโชคเรื่องของความรักนะครับ คือได้คู่ดีเอาง่ายๆนะครับ ข้อที่สามนะครับ เป็นบุคคลที่ควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องได้ดีมากนะครับ กากบาทที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงเนินพฤหัส นะครับ ข้อที่สี่นะครับ เราเรียกว่าลูกน้องนับถือนะครับ ลูกน้องนับถือ ให้การนับถือสนับสนุนเนี่ยแหละนะครับ ข้อที่ห้า สามารถที่จะชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ ข้อที่หก คู่ครองคอยอุปถัมภ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลายมือที่ดีที่สุดที่เฮงที่สุดนะครับ เขาเรียกว่ากากบาทจุดที่ดีที่สุดในลายมือ ก็จะเป็นกากบาทกลางฝ่ามือ กากบาทเนินพฤหัสนะครับ ลองเช็คลายมือท่านดูนะครับ ถ้ามีก็ตามคำทำนายหรือตำราเลยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ